รู้ผลเร็ว มั่นใจ ลดความเสี่ยงโรคติดต่อ พร้อมสู้วิกฤตนี้ไปด้วยกัน Homecare ผู้ช่วยคนสำคัญในการสร้างความมั่นใจใส่ใจให้ลูกค้าและพนักงาน วิเคราะห์สุขภาพง่ายๆได้ด้วยตนเอง พร้อมรับข้อมูลสุขภาพที่ถูกต้องและแม่นยำ และยังตรวจได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยขั้นตอนการใช้งานที่ง่ายไม่ยุ่งยาก วิกฤตการณ์นี้ต้องมั่นใจในสุขภาพทั้งลูกค้าและพนักงาน Homecare ชุดตรวจสุขภาพเบื้องต้น วิเคราะห์ผลด้วย Health เอ ไอ มาพร้อมคำแนะนำการดูแลสุขภาพที่เหมาะสมเฉพาะส่วนบุคคล ผลตรวจถูกต้องแม่นยำ เครื่องมือครบจบในระบบเดียว เก็บข้อมูลครบถ้วนตรวจได้ทุกคน ปลอดภัยไร้กังวล รู้ผลเร็วก่อนใคร ชุดตรวจสุขภาพอัจฉริยะสำหรับผู้ประกอบการโรงแรม ที่มีการวิเคราะห์ผลตรวจสุขภาพ พร้อมระบบการแจ้งเตือน ถ้าคุณมีผลตรวจที่ต่ำหรือสูงกว่าเกณฑ์ พร้อมทั้งมีคำแนะนำการดูแลสุขภาพเบื้องต้น Homecare Application สามารถใช้งานได้บนระบบปฏิบัติการ Android รองรับการแสดงผลประวัติผู้ตรวจสุขภาพ รองรับการเชื่อมต่อข้อมูลจากอุปกรณ์ในชุดตรวจ บันทึกค่าจากการตรวจสุขภาพ พร้อมบอกคำแนะนำสุขภาพส่วนบุคคล มีระบบจัดการ User Profile ผู้ตรวจ พิเศษ โปรโมชั่นสำหรับผู้ประกอบการโรงแรม อุปกรณ์การตรวจวัดที่รองรับการเชื่อมต่อกับ Homecare จากปกติราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ด้วยการใช้ร่วมกับคูปอง DEPA DEPA จะสนับสนุนแพลตฟอร์มให้ หนึ่ง ปี มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท และทัชจะสนับสนุนแพลตฟอร์มเพิ่มอีก หนึ่ง ปี จ่ายทั้งหมดเพียง เก้าพัน บาท ได้รับอุปกรณ์ตรวจสุขภาพ พร้อมใช้แพลตฟอร์มจาก Touch Good Health ฟรีถึง สอง ปี ในชุดจะประกอบไปด้วยแท็บเล็ตวิเคราะห์ผลตรวจสุขภาพรุ่น ที แปด เครื่องวัดอุณหภูมิรุ่น ที ดี หนึ่งสองสี่หนึ่ง เครื่องวัดความดันโลหิต รุ่น ที ดี สามหนึ่งสี่ศูนย์ เครื่องวัดออกซิเจนในเลือดรุ่น ที ดี แปดสองห้าห้า กล่องเก็บอุปกรณ์ชุดตรวจสุขภาพครบวงจร